น้องนาวพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ อ๋อ โทรศัพท์เปียกหมดเลย เนียนไหมคะพี่
ไม่เห็นเนียนเลย
เทคที่สิบแล้วนะคะ หนูว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะ นี่คือ Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี ค่ะ มือถือราคาแค่หมื่นต้นที่โดนน้ำไม่เป็นไร เพราะว่าได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด หรือว่าลงน้ำลึกได้ไม่เกิน หนึ่ง เมตร นานไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นในมือถือราคาระดับนี้เท่าไหร่ค่ะ เอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุได้ดีค่ะ เครื่องโดนน้ำไม่พัง แต่ไม่ใช่เอาไปใช้งานใต้น้ำนะคะ เพราะว่าเครื่องไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องเสียเนี่ยต้องจ่ายค่าซ่อมเองนะคะ รีวิวนี้เรามาดูกันค่ะว่า Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี เครื่องนี้ที่ Samsung บอกว่ามีกล้องที่เจ๋งที่สุดสำหรับคน Gen Z จะเป็นยังไง มี เอ ไอ มาช่วยแค่ไหน และที่สำคัญรองรับ ห้า จี ในไทยเรียบร้อยแล้ว ไปดูรีวิวกันค่ะ พี่คะอย่าลืมชนะมันโตนะ
ได้จ้า
Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับเลนส์ถ่ายรูปถึง สี่ เลนส์เลยค่ะ ตัวบนสุดนะคะ เป็นเลนส์มุมกว้างมากค่ะ กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะคะ มาพร้อมกับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ค่ะ เลนส์ตัวกลางตัวนี้เป็นเลนส์หลักค่ะ มาพร้อมกับความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด และก็ระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ โอ ไอ เอส นะคะ เลนส์ตัวข้างล่างตัวที่ สาม ตัวนี้นะคะ เป็นเลนส์วัดระยะค่ะ ไว้สำหรับถ่ายภาพ Portrait ค่ะ และเลนส์เล็กๆตรงนี้นะคะ เป็นเลนส์ macro ค่ะ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะคะ ส่วนตัวข้างล่างตัวนี้ก็คือแฟลชค่ะ กล้องของ Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี นะคะ ถือว่ายกความสามารถของรุ่นพี่ตระกูล S มาเต็มๆค่ะ เรียกได้ว่า Super เอ ไอ Camera Pro Plus ที่ให้ เอ ไอ ช่วยคิดให้ภาพสวย ตั้งแต่ Scene Optimizer ที่ปรับแต่งภาพตามซีนที่ถ่ายรูปอัตโนมัติ จะถ่ายอาหาร ถ่ายวิว ถ่ายดอกไม้ ภาพก็จะถูกจูนให้สีสันสวยเหมาะสมกับภาพถ่ายนั้น ทำให้กล้องนี้แค่ยกมาถ่ายก็สวยเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี Single Take ความสามารถเอกลักษณ์ของ Samsung ที่กดถ่ายวิดีโอครั้งเดียว แล้ว เอ ไอ จะคัดและแต่งออกมาเป็นภาพนิ่ง และวิดีโอสั้น เก้า แบบ เพื่อให้เลือกเอาไปใช้ได้ก็มีในรุ่นนี้ค่ะ อันนี้นาวใช้บ่อยโดยเฉพาะจังหวะสำคัญต่างๆ ที่อยากได้ทั้งรูปและวิดีโอค่ะ ไม่พลาดทุกโมเมนต์สำคัญ และอีกลูกเล่นเฉพาะของ Samsung ก็คือ My Filters ที่สร้างฟิลเตอร์แต่งรูปของตัวเองจากภาพที่เราชอบได้เลยค่ะ ลองเล่นกันดูนะคะ สนุกดี ส่วนโหมด Portrait การถ่ายภาพบุคคลให้สีผิวคนได้ดีค่ะ สามารถเบลอฉากหลังได้เนียนตาดี แต่เราก็ไม่แนะนำให้เบลอฉากหลังเยอะจนผิดธรรมชาตินะคะ ปรับระดับสัก สองถึงสาม ก็ดูดีเป็นธรรมชาติแล้วค่ะ ระยะซูมของ Samsung Galaxy A ห้าสอง ห้า จี นั้นเริ่มต้นที่เลนส์มุมกว้างมาก ศูนย์จุดห้า เท่าค่ะ ก็ให้ภาพที่กว้างสะใจและออกมาดูดี ส่วนการซูม สอง เท่าจะใช้เลนส์หลักมาขยาย ซึ่งก็ยังให้คุณภาพภาพที่ชัดเจน และไปใช้ได้สบายค่ะ แต่การซูมดิจิตอลสูงสุดที่ สิบ เท่านะคะ จะให้ภาพที่รายละเอียดน้อยหน่อยค่ะ เพราะไม่มีเลนส์ซูมโดยเฉพาะมาช่วย ถ้าใครเน้นถ่ายรูปซูมบ่อยๆ นาวแนะนำให้ซื้อ Galaxy A เจ็ดสอง จะเหมาะกว่านะคะ เพราะมีเลนส์ซูม สาม เท่าโดยเฉพาะเลยค่ะ ส่วนการถ่ายในที่แสงน้อย ถ้าเราเปิด Scene Optimizer ไว้ เอ ไอ ก็จะปรับการถ่ายอัตโนมัติให้เหมาะสม ทำให้ได้แสงสีที่สวยงาม ซึ่ง โอ ไอ เอส ในเลนส์หลักจะช่วยเปิดกล้องได้นานขึ้นถึง สี่ เท่า โดยที่ภาพไม่เบลอค่ะ หรือถ้าเราอยากถ่ายกลางคืนเน้นๆ ก็ยังมี Night Mode เพื่อดึงแสงสีให้สว่างได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถถ่ายกลางคืนได้ทั้งเลนส์หลักและเลนส์มุมกว้างเลย เพียงแต่เลนส์มุมกว้างเนี่ยจะให้คุณภาพที่ด้อยกว่าเล็กน้อยในที่แสงน้อยค่ะ และการถ่ายรูปในโหมดมาโครที่ใช้เลนส์มาโครโดยเฉพาะ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีพอสมควร ให้ภาพคมชัด โดยเฉพาะการถ่ายในที่ที่มีแสงเพียงพอค่ะ นี่คือภาพและเสียงจากวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ที่เราใช้เลนส์หลักที่มีระบบ โอ ไอ เอส นะคะ หรือว่าระบบป้องกันภาพสั่นไหวถ่ายค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับการใช้เลนส์มุมกว้างถ่ายเนี่ย เรียกได้ว่านิ่งกว่ากันเยอะเลยค่ะ เป็นยังไงชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกนาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ระหว่างถ่ายเนี่ยเราสามารถซูมภาพสลับเลนส์ได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าในโหมด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเนี่ยเราไม่สามารถสลับเลนส์ได้ค่ะ เราใช้ได้เพียงเลนส์หลักเลนส์เดียวเท่านั้น ส่วนถ้าใครต้องการป้องกันภาพสั่นไหวขั้นสุดเวลาถ่ายวิดีโอก็เปิดโหมด Super Steady ได้ค่ะ ระบบจะเปลี่ยนไปใช้เลนส์มุมกว้างมากถ่าย เพื่อให้ได้ภาพที่นิ่งมากพอสำหรับการถ่ายแอคชั่นเยอะๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ นี่คือภาพและเสียงจากกล้องหน้านะคะ ถ่ายเซลฟี่แบบ โฟร์ เค แบบนี้ กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง แบบ Fix Focus ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีโหมด Portrait ค่ะ ที่ทำให้การเซลฟี่ของเรานะคะ มีแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ปรับระดับได้ด้วยค่ะ ว่าอยากได้หน้าชัดหลังเบลอขนาดไหนนะคะ โอเค นอกจากนี้นะคะ เรายังมี Fun Mode ค่ะ ที่เขาร่วมกับ Snapchat นะคะ ที่เขาจะมีสติกเกอร์และฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ ให้เราเล่นได้เยอะเลย ซึ่งสติกเกอร์และฟิลเตอร์พวกนี้นะคะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลองเลือกที่ชอบ จบเรื่องกล้องกันไปแล้วนะคะ เรามาต่ออีกจุดหนึ่งที่สะดุดตามากๆเลยค่ะ ให้ทายว่าจุดไหน นั่นก็คือฝาหลังนั่นเองค่ะ สีม่วงพาสเทลแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ สีนี้นะคะเรียกว่า Awesome Violet ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ถูกใจนะคะ เขายังมีสีดำ Awesome Black สีขาว Awesome White แล้วก็สีฟ้า Awesome Blue ให้เลือกด้วยนะคะ ซึ่งสัมผัสของฝาหลังเขาเนี่ยจะด้านๆหน่อยค่ะ เรียกว่า Soft Hatch นะคะ ทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยรู้สึกถึงความแตกต่างจากมือถือรุ่นอื่นๆค่ะ สัมผัสผิวก็จะนุ่มนวลนะคะ แล้วก็จะรอยนิ้วมือเนี่ยจะไม่ติดง่ายๆค่ะ ซึ่งทั้ง สี่ สีของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นผิวแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งฝาหลังของเขานะคะจะเรียบแบนค่ะ ไม่มีขอบโค้ง ไม่มีป่องกลางนั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะเป็นแบบ Super AMOLED ค่ะ สีสันสดใสนะคะ เป็นจอแบนไร้ขอบค่ะ มีขนาดใหญ่เต็มตา หกจุดห้า นิ้วนะคะ ความสว่างถึง แปดร้อย นิต สู้แดดไหวอยู่ค่ะ คมชัดด้วยความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่ะ จะใช้ดู YouTube ก็สวยงามนะคะ เปิดโหมด เอช ดี อาร์ ได้เต็มที่ ส่วน Netflix นะคะ ก็รองรับ Full เอช ดี ค่ะ แต่ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ ของ Netflix นะคะ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง 5G นะคะ มีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆในตระกูลนี้ คือ A สามสิบสอง A ห้าสิบสอง และ A เจ็ดสิบสอง ค่ะ ก็คือมีหน้าจอนุ่มพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ ซึ่งต่างจาก A ห้าสิบสอง ธรรมดานะคะ จะมีหน้าจอแค่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นค่ะ ทำให้การเลื่อนหน้าฟีดหรือว่าการอ่านเว็บต่างๆนะคะ ลื่นไหลเป็นพิเศษค่ะ คือความรู้สึกนะคะ ในการเลื่อนหน้าจอเนี่ย รู้สึกพรีเมียมเกินราคามากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกล้องหน้าที่เป็นรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนบริเวณด้านล่างหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ระบบสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งสแกนได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เรามาดูรอบเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าคุ้มเกินราคา เพราะว่าเขาเนี่ยให้มาครบแบบที่ทุกคนต้องการจริงๆค่ะ มาเริ่มต้นที่ลำโพงสเตอริโอค่ะ ที่ให้เสียงมีมิตินะคะ เดี๋ยวนาวลิ้มจะเปิดเพลงให้ฟังค่ะ แล้วก็จะเปิดเสียงให้สุดเลยนะคะ มาฟังกันเลย มา บอกเลยนะคะว่าฟังเพลงดูหนังสบายๆเลยค่ะ มาต่อที่พอร์ตหูฟังนะคะ พอร์ตหูฟังตัวนี้เป็นขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ แต่ในกล่องเนี่ยเขาไม่ได้แถมหูฟังมาให้นะคะ พอร์ตชาร์จนะคะ เป็นพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ค่ะ ที่เขารองรับการชาร์จไฟสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ค่ะแต่หัวชาร์จที่เขาแถมมาให้เนี่ย เป็นแบบ Adaptive Fast Charging สิบห้า วัตต์นะคะ ซึ่งก็ชาร์จได้เร็วพอสมควรค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้ชาร์จเร็วที่สุดนะคะ นาวแนะนำให้ซื้อหัวชาร์จเพิ่มค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เขาให้มาถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ก็ถือว่าอยู่ทั้งวันแบบชิลๆสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลย แต่เราต้องเลือกระหว่างจะใส่ซิม สอง หรือว่าจะใส่เป็น Micro เอส ดี card เท่านั้นเองค่ะ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้า จี ใช้หน่วยประมวลผล Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ห้า จี ซึ่งใช้ชิปที่แรงที่สุดในบรรดาตระกูล Galaxy A ชุดใหม่ทุกรุ่นแล้ว โดยมาพร้อมแรม แปด กิก และหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ ซึ่งการใช้งานทั่วไปอย่างการเล่นเฟซ ใช้เว็บไซต์ถือว่าทำงานได้ลื่นไหลทั้งหมดค่ะ หน้าจอก็ลื่น ใช้งานก็ลื่น สบายใจเลย โดยผลการทดสอบจาก Geekbench ห้า ได้คะแนนแบบ Multi-Core ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่พอๆกับชิป Snapdragon แปดสี่ห้า ส่วนการทดสอบ ทรี ดี Mark ชุดทดสอบ Wildlife Stress Test ก็ได้คะแนนที่ดีที่สุดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม คะแนน ก่อนที่คะแนนจะลดลงเพราะความร้อนในรอบการทดสอบท้ายๆ จนเหลือประมาณ หกร้อยสามสิบ คะแนน แต่สัมผัสหลังเครื่องก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนอะไรมากมายค่ะ ส่วนการทดสอบกับเกม Genshin Impact โดยปรับคุณภาพแบบสูงสุดพร้อมเปิด หกสิบ เฟรม ก็สามารถเล่นได้แต่เฟรมจะร่วงบ่อยโดยเฉพาะเวลาสู้ ถ้าเล่นจริงจังแนะนำให้ลดคุณภาพภาพดีกว่านะคะ เรามาดูที่ข้อสังเกตของ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้า จี เครื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ จากที่นาวลองใช้มานะคะ นาวเห็นข้อสังเกตนิดนึง เรื่องของการสั่นค่ะ เวลาที่เราเปิดโหมดสั่นเนี่ย จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ค่ะ เวลาใส่ไว้ในกระเป๋าหรือกระเป๋ากางเกงเนี่ย มันจะสั่นเบามากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีชาร์จแบบไร้สายนะคะ ต้องเสียบสายชาร์จเท่านั้นค่ะ และรีวิวที่ดีต้องมีราคา Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้า จี นะคะ เปิดตัวที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่สเปคแรงที่สุดและใช้ ห้า จี ได้รุ่นเดียวในกลุ่มของ เอ สามสิบสอง เอ ห้าสิบสอง และ เอ เจ็ดสิบสอง ที่เปิดตัวในไทยค่ะ ส่วนรุ่นน้องก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง เฉยๆค่ะ เปิดตัวที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แตกต่างจากรุ่นนี้ตรงที่ ซี พี ยู ค่ะ ที่เขาจะลดสเปคลงนิดหน่อยเหลือ Snapdragon นะคะ เจ็ดสองศูนย์ จี หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ แล้วก็ใช้ได้แค่ สี่ จี เท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องกล้องระบบกันน้ำแล้วก็สเปคอื่นๆเนี่ยยังเหมือนกันนะคะ ชอบรุ่นไหนก็ไปเลือกซื้อกันเลยค่ะ
ซื้อโทรศัพท์เหรอ
ซื้อใจหนูแล้วกันละค่ะ